เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแจกตัวรันคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวรัน พี ซี นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวรันนี้นะครับผม xeno นะครับ อ่าครับผม ก็เข้าเว็บมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนี่ครับผม เอ่อ ลิงก์เว็บ xeno ไว้ให้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับให้เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะง่ายที่สุดนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ แล้วกดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็รอนะครับ ห้าสิบ วิเนาะ โอเคครับ พอมันโหลดเสร็จนะครับ ให้เรามาที่ Unlock Content ตรงนี้นะ กดไปครับผม Verify Download ครับ แล้วเรามาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ชื่อว่า xeno v หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ อย่างนี้นะครับ ก็ให้แตกไฟล์นะครับผม นะครับผม เห็นป่ะครับ แยกไฟล์ไปที่ xeno นะครับ โอเคครับ พอเราแตกไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ เราก็กดเข้ามาในโฟลเดอร์ xeno นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ผมเป็นรูปจานบินนะ คลิกขวา Run Administrator นะครับ โอเค นะครับผม มันก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนต้องใช้คือ BlueStack นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ BlueStack Blockstack นะครับ ก็เข้าไปโหลดในเว็บได้เลย ผมเคยสอนโหลดไว้แล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่า สามารถรันสคริปต์ได้หรือเปล่าโอเคครับผม พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราเปิดตัว xeno ขึ้นมานะครับ แล้ววางสคริปต์ลงไปนะครับผม และกดนี่ครับ inject ลงไปครับ เกมมันจะค้างไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้เนาะ แล้วก็กดรันได้เลยครับผมเราก็รอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า อ่า มันเป็นตัวรันฟรีเนาะ ถ้ามันไม่ติดนะครับ ก็กดรันอีกทีนึงนะครับ กด inject ทีนึงนะครับ ก็จะมีค้างแบบนี้ ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สคริปต์ตัวนี้ผมได้ทำการแจกไปแล้วในคลิป ผมได้ทำการทำคลิปแจกไปแล้วนะครับ สคริปต์ตัวนี้เนาะ โอเค ผมจะไปใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เกมมาแล้วนะครับ แล้วเปิดตัวรันขึ้นมานะครับ แล้วรันแล้วก็ inject ซ้ำเป็นหนึ่งทีนะครับ เกมมันจะค้างไปแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ให้เรากด execute ได้เลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับผม
เก้าเนี่ยเออร์โบเบิร์ตยังคงรับหน้าที่นำทัพทหารอังกฤษไปรบกับไอร์แลนด์ค่ะสรุปว่ารบไปรบมา
ก็ถ้ากดครั้งแรกไม่ติดนะครับ ก็มากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดสองครั้ง
เราจะไม่ชนะแล้วแหละ
โอเคครับ ก็จะค้างเลยกระปุกแป๊บหนึ่ง
ที่ช่วงนั้น
แล้วก็รอนะครับ
ที่แบบว่ารุ่งเรืองมากๆรู้สึกขายหน้ามากว่าแบบเอ๊ะไม่ยอมเจรจาสงบศึกได้ยังไงเราควรเป็นยิ่งใหญ่นะแค่ไอร์แลนด์เองเราควรจะเอากองทัพเราไปรบ
อาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็นตัวรันฟรีเนาะ ก็ทำใจนิดนึงครับ ก็ถ้าไม่ติดอีก ก็กดไปอีกหนึ่งทีครับผม
นะคะแต่ด้วยความที่เออร์โบเบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่ใส่สูทควีนเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าตายแล้วฉันจะปล่อยให้ฉันโดนไต่สวนแล้วรับโทษจากกองทัพไม่ได้ฉันต้องไปขอให้ควีนช่วยก็เลย
ถ้าไม่ติดอีกนะครับ เปิดขึ้นมา inject ซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะครับ
โดยที่ไม่ได้นัดล่วงหน้านะ
อ่ะพอ inject ซ้ำไปอีกหนึ่งรอบใช่ไหมครับ แล้วก็รันเลยครับผม
เห็นควีนอยู่ด้วยชุดนอนก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ควีนก็อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ
อ่านะครับ ก็จะติดแบบนี้เนาะ
ลบเครื่องสำอางออกแล้วก็ถอดวิกออกด้วยนะคะ
อืม ครับผม
หัวโล้นแล้วอ่ะจากที่สารตลอด
ผมเดี๋ยวผมจะเปิด Auto Bond ไว้ให้ดูนะครับ
ชีวิตไม่ให้ใคร
ผมจะเปิด Auto Bond ให้ดูนะครับ อ่า Auto Bond เนาะ เปิดไปเลยนะครับผม Auto Bond นะครับ
ทำให้อังกฤษพ่ายแพ้ไปเจรจาสงบศึกนี่เหตุผลที่ไปเห็นหน้า
มันก็จะว้าไปเก็บให้เราแบบนี้เนาะ
โฉดแค่ไหนก็ตามแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์วันนั้นปุ๊บเออร์โบเบิร์ตเนี่ยถูกโดนสั่งขังเลยแล้วก็โดนแบบตัดสินโทษถึงแม้ว่าคุณทำ
เห็นไหมครับ เงินแดงเราขึ้นรัวๆเลยนะครับผม
เออร์โบเบิร์ตเนี่ยน่าจะโดนแบบตัดสินโทษหนักพอสมควรถึงขั้นที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นธรรมเลยฉันต้องมองตัวเองอังกฤษเป็นหลักในนู่นนี่นั่นเขาก็เลยพยายามจะก่อกบฏขึ้นมาในปี หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง นะคะแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะแต่เรื่องนี้ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเมืองเรื่องไอร์แลนด์อะไรหรอกอยู่ที่ว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ตัวเองมากๆตั้งแต่สมัยที่ตัวเองเป็นสาวๆจนกระทั่งแบบอายุหกสิบเจ็ดแล้วก็ยังห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองเหมือนเดิมนะคะถึงขนาดที่ว่าในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ตอนที่ว่าควีนอลิซาเบธอายุ หกสิบเก้า
โอเคนะครับ พอเสร็จปุ๊บ
ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์
มันก็จะค้างไปแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็ถอดเครื่องสำอาง
โอเค แล้วมันก็จะกลับมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็
รอยด่าง
เราก็มาเปิดตัวนี้ครับผม นี่ครับ
โลกเนี่ยไปตลอดกาลนั่นเองค่ะจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะก็มีข้อสันนิษฐานจำนวนมาก
แล้วก็
แล้วสรุปแล้วควีนอลิซาเบธ
เปิด Auto Bond ไปหนึ่งที
อะไรนะบางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเหตุเพราะว่าพระองค์เนี่ยมีแหวนอยู่วงนึงที่ใส่ตั้งแต่วันที่ขึ้นครองราชย์จนแบบสิ้นพระชนม์ก็ไม่ยอมถอดนะคะจนครั้งหนึ่งพระองค์เป็นแบบเลือดเป็นพิษแล้วก็คนก็บอกว่า
ก็ ถ้ามันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะวางให้เราแบบนี้เนาะ
ก็อาจจะแบบอ่อน
เห็นป่ะครับ มันก็จะฆ่าตัวตายนะครับผม
ที่หลายๆคนเนี่ยจะเชื่อกันมากๆเลยว่าอันนี้แหละสาเหตุนี้แน่ๆเลยก็คือพวกสารตะกั่วแล้วก็สาร
อ่าครับ เราก็รอเนาะ
ใช้ในการแต่งหน้าแต่งกายแล้ว วันนี่แหละมันน่าจะเข้าไป
ก็
ในร่างกาย
ให้เรามาที่ตัวนี้ครับผม
ผลให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะเพราะว่ามันก็
เปิดไฟของ xeno ขึ้นมานะครับ Auto Estate นะครับผมสร้าง
สาเหตุ
เอกสารขึ้นมาหนึ่งเอกสารนะครับ แล้วก็
เนี่ยแหละค่ะ
กดเข้าไปวางสคริปต์นะครับ แล้วก็ save นะครับผม
สาเหตุการ ของพระองค์เนี่ยคืออะไรกันแน่เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพหรือว่าการตรวจสอบอะไรเกี่ยวกับพระชนม์ของพระองค์เพิ่มเติมอีกเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจากเรื่องที่ผม
โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ก็เราเปิดประมาณนี้เนาะ
เลยค่ะที่เป็นปมใหญ่เลยในพระชน
เราเปิดไปประมาณนี้เนาะ
ที่หนึ่งค่ะก็คือ
ถ้าเราจะแบบ
เป็นนี่แหละที่แบบ
auto farm ball นะครับ
ของพระองค์มากๆที่จะต้องพยายามแต่งหน้าพยายามปกปิดไม่ให้ใครเห็นพยายามทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดนะคะและมันถึงขั้นที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์ได้เลยอะในหลวงที่ในสมัยศตวรรษที่สิบหกที่พระองค์อยู่เนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ได้มีวิธีอะไรเลยค่ะที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถจัดการ
อ่านะครับ แล้วก็รอนะ
ได้นะโดยเฉพาะคนที่แบบเป็นภาพลักษณ์
ปึ๊บ มันก็จะ auto
อลิซาเบธ
เห็นไหมครับ ก็จะเปิดให้เราเลยนะครับ
ก็เลยต้องเลือกใช้วิธีสุดโต่งแบบการใช้สาร
จะ run สคริปต์ให้เราเลยนะครับ
ตลอดในการปกปิดเอาไว้แบบเล่าไป
เห็นไหมครับ แล้วก็แล้วก็ไปเปิด auto ball ได้เหมือนเดิม
ปัจจุบันยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเรา
เห็นไหมครับมันก็จะวาไปเก็บบอลให้เราเนาะ
มากเลยค่ะในการจัดการกับรอยแผลเป็นหลุมสิวรอยฝ้าจุดด่างดำและมากมายนะคะโดยเฉพาะชาวไทย
โอเคครับผม
เลยว่าไม่ได้เพิ่งมีค่ะแต่
เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเก็บบอลอีกสักแป๊บหนึ่งนะ
มานานกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็ผมจะไป
Smooth E
test ให้ดูอีกสัก map หนึ่งนะครับ เอาเป็น map อาร์เซนอลแล้วกันเนาะ
ด่างดำนะคะอ่ะดังขนาดนี้บอกเลยนะคะว่า Smooth E ครีมนี่ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ
เดี๋ยวให้มันฟาร์มบอลให้ผมก่อนนะครับ
ในร้านขายยาเลยนะและก็บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะแต่ว่าเขาได้รับการยอมรับถึงขนาดที่ญี่ปุ่นเนี่ยการันตีประสิทธิภาพค่ะแล้วก็ได้รับรางวัล Number One Cosmetic in Japan แล้วก็วางขายในญี่ปุ่นด้วยนะคะเอาจริงๆนะคะ Smooth E ครีมตัวนี้ไม่ใช่แค่แพทย์แล้วก็เภสัชกรแนะนำนะแต่ที่บ้านวิวก็แนะนำเหมือนกันคือสมัยเด็กๆเนี่ยก็จะมี Smooth E ครีมตัวนี้นี่แหละอยู่ติดบ้านนะเด็กคนไหนไปวิ่งไปโหม่งไปชนอะไรมาโดยเฉพาะวิวเนี่ยที่ค่อนข้างซนแล้วก็ซุ่มซ่ามพอสมควรพอเริ่มเป็นแผลเป็นคุณแม่ก็เอานะจับทาทาทานะคะ
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
ตั้งแต่เด็กโตมาก็ไม่ได้มีแผลเป็นค่ะอย่าง
สำหรับ แบบนี้เนาะ
ใครมาหลอกนะว่าวิวเคยไปโหม่งม้าหินมาจนแบบเป็นแผลแบบ
ก็ เดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูนะครับว่าได้บอลจริงหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุ ที่ใช้ Smooth E ครีมตัวนี้แล้วก็บอกว่าได้ผลนะเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีพิเศษค่ะก็คือเนื้อครีมชนิด
โอเคครับ
เอ็ม อี เอส นะคะหรือว่า Multi Layer Emulsion System ค่ะที่มีความละเอียดมากซึมซาบดีนะคะสามารถนำพาสารสำคัญในครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวชั้นในค่ะให้สารสำคัญ
เห็นไหมครับ บอลเราจะขึ้นมาเป็น สองร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปซื้อ
จริงนะคะ ส่วนผสม
คาร์ดให้ดูนะครับ
เนี่ยก็ยังทำมาจากสารสกัดธรรมชาติ
ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ
มีทั้งวิตามินอีเข้มข้น
อ่า เอาเป็น
ชุ่มชื้นลด
อะไรดี
รอยทำให้แผลเป็นเนี่ยอ่อนนุ่มจางลงนะคะ
เอาเป็นคนขุดแร่นะครับ
คาสเตลล่า
ซื้อนะครับ สิบห้า
นะคะหรือว่าสาร
ซื้อได้นะครับ
บอก
เห็นไหมครับ
โอ
ติดตั้งได้ใช้ได้นะครับเห็นไหม
ที่ช่วยเรื่องการสมานผิว
ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับ
ลดการระคายเคืองอัลเลียเคตอยากค่ะอีกมาอยากค่ะถึงต้องเข้ามาอยู่ในราชสำนักฝรั่งเศสซึ่งเป็นราชสำนักที่เคร่งกฎมากทุกอย่างจะต้องเป๊ะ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 ในแวร์ซายน์ เราได้บลูพรินท์ไปแล้วว่าต้องมีคนแห่แหนไปทางไหนทำอะไรเวลาไหนอันนี้ต้องทำแบบนี้ต้องมีคนจับตามองแบบนี้พูดง่ายๆก็คือถ้ามือเป็น manipulate
โอเคครับผมมาเห็นบ้านนั้นขึ้นนะ
ต้องปรับตัวแบบจากหน้ามือเป็น
อ่ะ เปิดไปแล้ว
แล้ววัฒนธรรมก็ไม่คุ้นภาษา
อ่าเห็นปะ
คนตรงนั้นก็ไม่รู้จัก
เปิด speed ความเร็ว speed ก็ได้เห็นปะวิ่งเร็ว
ปรับตัวแบบ
นะครับ
สุดอะแถมยัง
ก็ใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาแจกนะครับ เดี๋ยวผมนำมาแจกให้ ถ้าเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้านะ คลิปนี้ผมมาแจกตัวรันนะครับ ซึ่งมันก็ นานแล้วนะครับสิบกว่านาทีแล้วอ่ะ โอเค เอาไว้ประมาณนี้นะครับ
ความรักกษัตริย์
ก็ถ้าอยากได้นะครับสคริปต์ตัวไหนที่ ในช่องผมแล้วเห็นผมใช้นะครับ ก็
นางมาเรียตัวเนตเนี่ย
คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับผม นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ เอาไว้ เจอกัน